เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเกม Thapster ที วี นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่นเพลงอนิเมะกันนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเพลง The School อ่านว่า Idol หรือเปล่าครับ อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งเหมือนกัน Movie นะครับ ก็ตามสเต็ปเหมือนเดิมครับ ก็คือปิดเสียงเพลงนะครับ เพื่อป้องกันโดนลิขสิทธิ์เรื่องเพลง แล้วก็ความละเอียดของวิดีโอพื้นหลังก็เหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่พี นะครับ ก็คือป้องกันโดนลิขสิทธิ์เรื่องภาพ เอ็ม วี ด้วยนะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับ ไม่ได้ถ่ายนานแล้วนะครับ ก็โทรศัพท์ที่ผมเอาถ่ายเนี้ยนะครับ ไม่ใช่เมกานะครับ อันนี้ผมยืมโทรศัพท์ของน้องมาใช้นะครับ ก็ถ่ายก็ชาร์จอยู่นะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับ อ่ะ ไม่ได้เล่นนานแล้วครับ เราจัดกันสักเพลงหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ะก็จบไปแล้วนะครับ อ่ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะถ่ายต่ออีกคลิปเลยแล้วกันเนาะนะครับ หลังจากผมจบคลิปนี้นะครับ ผมจะถ่ายทีเดียวสองเพลงเลยนะครับ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้านะครับ ว่าต่อไปผมจะถ่ายเพลงอะไรนะครับ อ่ะก็คลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ